สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจากตึกสูตินรีเวชกรรม โรงพยาบาลพิจิตรค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเส้นทางในการมาตึกสูตินรีเวชกรรมของเรานะคะ จะอยู่อาคาร 66 ปี โรงพยาบาลพิจิตร โดยเริ่มต้นมาจากอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ จากนั้นก็เดินตรงมาเรื่อยๆค่ะ เราจะกดลิฟต์มาที่ชั้น 5 นะคะ ถึงแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชั้น 5 ตึกหอผู้ป่วยนรีเวชโรงพยาบาลพิจิตรนะคะ จากนั้นเลี้ยวซ้ายค่ะ เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะมากดกิ่งเรียกเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อเราให้เจ้าหน้าที่เปิดประตู จากนั้นเราก็จะเดินเข้าไปได้เลยนะคะ เดินตรงเข้าไปซ้ายมือนะคะ ก็จะเจอเคาน์เตอร์พยาบาลนะคะ เราสามารถยื่นบัตรประชาชนพร้อมเอกสารข้อมูลการรักษาให้กับพยาบาลได้เลยนะคะ เอกสารที่เราต้องใช้สำหรับการนอนโรงพยาบาลนะคะ 1 ก็คือบัตรประชาชนค่ะ 2 ถ้าเรามีใบนัดก็สามารถนำใบนัดมาได้นะคะ 3 อาจจะเป็นอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวนะคะ เพิ่มเติมนะคะ หากมีการนัดผ่าตัดเนี่ยให้คนไข้ทำความสะอาดเล็บ ถอดเล็บเจล ล้างสีเล็บ ถอดขนตาปลอมให้เรียบร้อยนะคะ ตึกสูตินรีเวชกรรมยินดีให้บริการค่ะ
เพิ่มเติมสำหรับคนไข้นะคะ ที่มีการนัดการผ่าตัด ขอให้คนไข้นะคะ ถอดเล็บเจลล้างสีเล็บทำความสะอาดให้เรียบร้อย และอย่าลืมถอดขนตาปลอมด้วยนะคะ พวกเราตึกสูติยินดีให้บริการค่ะ